สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ แถวจังหวัดสมุทรสงครามครับ ว่าสิมาเอาบักพร้าวไปปลูก โอ้มาเบิ่งครับแต่ก่อนผมเปิดประตูเข้าไปนี่ เห็นสวนมะพร้าวด้วยครับนี่ แต่ผมเปิดออกไปปุ๊บนี่ โอ้ย <laughs> โล่งไปเลยครับสวนมะพร้าวหาย สวนมะพร้าวหายไปหมดเลย มันจะเป็นบ้านจัดสรรหมดเลยครับ ดูนะ สวนมะพร้าวเก่าเลยครับนี่ อยู่สมุทรสงคราม แถวนี้เพิ่นวางแผนกำลังปลูกใหม่ครับนี่ อันเก่านี่ไปบ่แล้วครับนี่ ความเจริญเข้ามา วันนี้เป็นแปลงมันแปลงหมดแล้วนี่ คลองน้ำครับ เป็นเฮ็ดดีแห้ง โอ้เดี๋ยวไป
นี่เริ่มมีปลามาอยู่แล้ว ปลามาตลอดหมดแล้ว ปลาเริ่มปลาเริ่มมาอยู่ในบ่อแล้ว
นี่ครับต้นมะพร้าวปลูกใหม่ เริ่มปลูกใหม่ ปูนต้นเก่าครับ ต้นของเก่าอยู่ แต่เก่าจะเป็นสวน แบบนี้ครับนี่ แต่ว่ามันก็สิหลายกว่านี้อันนี้มันด้วงกินมันตายครับยอดกุดยอดกุดไปแล้วครับนี่ ปลาพุ่นยังบ่ทัน เอาออกมันจะเป็นต้นพร้าวแบบนี้ครับ สวนที่ผมถ่ายมันจะเป็นต้นมีแต่ต้นพร้าวจังซี่ล่ะครับ กระรอกกระแตหลายครับ อยู่แถบสมุทรสงครามนี่ อันนี้ต้นจากครับนี่ ต้นจากเกิดน้ำคลองน้ำนี่ แต่กี้ว่ามีนะครับ ปูน ถนนปูนนี่ ต้นจากครับนี่ โอ้ป่าหลายแห้งเลยนี่ ปลาหลาย
ทางเดินกูก็ไม่เดิน ไปโดดติดคลอง
เบิ่งต้นจากครับแถวคลองน้ำหลายครับต้นจาก เบิ่งหมักจากเบิ่งซุ่มให้เบิ่งเด้อฝักจากมันเป็นจังได เป็นฝักอยู่ครับข้างใน เป็นฝักเป็นฝักข้างใน นี่ครับต้นฝักจาก ลูกจากก็อยู่ข้างใน เตเงามักอยู่ในน้ำครับแช่น้ำอยู่บ่เป็นหยังนี่ พูดนะ ต้นนี้ก็ แช่น้ำปูดๆอยู่นี่ แถวนี้ต้นจาก หลาย ต่อไปก็สิบ่ยั่งแล้วครับ ก็สิเอาออก เป็นบ้านจัดสรรมาและล่ะ โอ้นี่ จังเห็นชัดเจนครับ มักจากนี่จมน้ำอยู่นี่ เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งไง นี่ บักจาก จมน้ำ
แก่แล้วอีกหน่อยจะเป็นลูกลอยน้ำ
มันแก่แล้วนี่
มันก็ไปขึ้น
ปลากระไรครับนี่ เดี๋ยวผมซูมปลาให้เบิ่งก่อน
ปลาเต็มเลย
ปลาเต็ม บ่นะ ปลาเข็งที่ปลาเข็งอันใหญ่นะครับนี่ปลาเข็งใหญ่
ปลาหมอเทศ
ปลาหมอ เทพหรือเทศ
เทศ
ปลาหมอเทศ
ประเทศนอก
ปลาหมอเทศ นี่ครับ
เรียกปลาหมอ
บ่ต้องไปซื้อนะครับมาสอนรถนี่น้ำคลองน้ำนี่ไปปล่อยอยู่บ้านนี่
นี่เดี๋ยวดูหน้าบ้านนี่หน้าบ้านเยอะ
พูดนะ หลายแห้ง
นี่มันตัวน้อยเดี๋ยวลูกพี่
มีหอดปลามีไอ้ขาแลนยาวๆอยู่ ว่านกับปอมบ่แม่นตัวนี้ <laughs> เป็นปลาแลนในน้ำแต่ว่ามีขา โอ้ปลาหลายครับ บ้านเฮาสิเอิ้นปลาหยังล่ะนี่ คล้ายๆปลาเข็ง
ปลาหมอเทศ
ปลาเข็งไง <laughs> ปลาหมอเทศ เนี่ยครับ หลายครับเดี๋ยว เลี้ยงหรือว่าไงเนี่ยปลาเนี่ย
มาเกิดเองตามธรรมชาติ
เกิดเอง เฮ้ย ให้มันเยอะขนาดนี้
ปลาธรรมชาติปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติมันเยอะ เอาไปทำพันธุ์ได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ เอาแหมาลงไปทำพันธุ์ ปลาธรรมชาติ
มันเยอะเยอะจัดเลยนะเนี่ย โอ้มาเบิ่งไปลูกปลาแล้วครับบัดนี้ เพียบเลยกองเอเล่ว่ามันเพาะพันธุ์เอาครับนี่พูดอ่ะ
เยอะไหม
โอ้
ตลอดถนนเลยมั้ย
มีแต่ไอ
ตลอดคลองเลยมั้ย
บ่ได้เพาะนะครับนี่ มันอยู่น้ำคลองน้ำนี่
ตามธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติ หลายแห้ง ปลายังมาขอนกันอยู่คักอยู่แน่แท้ ทุนะ มันอาจสีเขียวๆแน่
เดี๋ยวไปดูหน้าบ้านเดี๋ยวให้อาหารมันจะวิ่งมาเต็ม
นะ บ่ได้เลี้ยงนะครับนี่ หลายหลายคักตัวใหญ่พร้อม โอ้สักมือหนึ่งสิ มาเอาไปปล่อยอยู่ครับนี่ คุณนะ หลายแห้งหลายแห้ง เป็นคลองธรรมชาติครับนี่ บ่ต้องไปซื้อไก่นะครับเนี่ย
มันจะซื้อพันธุ์เลย
ไม่ต้องซื้อพันธุ์เลยนี่มาเอานี่ แต่มันขันอยู่ต่างจังหวัดก็อยู่ไกลเติบ <laughs> นี่ครับ ลองวานอาหารให้มันคลองน้ำนี่ครับ นี่ กำอึมซึมเลย ปลายังกระโพดกระโพดอยู่คลองน้ำนี่ อยู่สมุทรสงครามนะครับนี่ พูดนะ หลายคักหลายแน่ โอ้ย
เห็นไหม
เอาไปยังไงถ้าเอาไปนี่ นี่ มันเยอะจัดเลยเนี่ย นี่ มันเยอะไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยมันเยอะจัดปลาหมอ นี่ อยู่คลองน้ำครับคลองน้ำธรรมชาติ ก็ได้ มันจะเป็นคลองน้ำครับ คลองน้ำโอ้ นะครับผมเห็นไหมเพิ่ง
นี่ตัวใหญ่แล้ว
มาจากเมืองสมุทรสงครามครับไหลพา จากแม่น้ำ แม่กลองครับมา แม่กลองเรืออะไร
ไม่กรอง
แม่กลอง เป็นจะเป็นแยกออกมาอีกเทียนึงครับพาในเมือง สมุทรสงครามมาชานเมืองครับ
เป็นไงเยอะไหมดูปลาเลย เพียบ
ใครอยากได้พันธุ์ปลาครับมาเอาเลย บ่ต้องไปซื้อ หลายคักหลายแน่
นี่ตัวใหญ่แล้วเนี่ย
ปานขังไว้ หลายคัก